สวัสดีครับ วันนี้นะครับตัว ตลาดหุ้นนะครับ วันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตัว set index นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปดจุดแปดห้า นะครับ ก็ใกล้ๆแนวต้าน target เรานะครับ ที่เล่นธีมไตรมาสสองก็คือในส่วนของ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ถ้าดูคลิปเก่าเราก็คือธีมประกาศงบไตรมาสสองอาจจะถึงประมาณสิ้นปีได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นโซนที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวต้านประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ อาจจะมีแรงขายเพราะขึ้นมาเยอะพอสมควรได้นะครับ ดังนั้นกลยุทธ์นะครับ ตอนนี้คือถ้าเซ็ตนะครับไม่หลุดนะครับจากเดิม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เราขยับขึ้นมาคือถ้าไม่หลุด หนึ่พันหกร้อย นะฮะ ถ้าไม่หลุด หนึ่พันหกร้อย จุดหรือนะครับหุ้นที่ถือมีธีมในการเล่นอยู่นะฮะ มีธีมในการเล่นอยู่ เช่นธีมพลังงานขึ้นตอนปลายปีธีมดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือไว้ก่อนนะครับ ถือไปก่อน ซื้อตามโซนเอานะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ถ้าเซ็ตปรับตัวลงมาก็หาจังหวะโซนในการซื้อโซนในการเทรดเอานะครับ ส่วนนะครับบางตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่าลุ้นงบไตรมาสสองก็ระหว่างนี้ที่ลุ้นงบนะครับ ถ้าสมมติมีการปรับตัวลง ถ้าไม่หลุดโดน stop loss นะครับ ก็ยังรันไปก่อนนะครับ เพียงแต่แค่ตรงนี้คือขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะมีการปรับตัวลงได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติต่ำกว่า หนึ่พันหกร้อย เราก็ยังไม่เล่นนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่พันหกร้อย เราเลิกเล่นนะฮะ แล้วเราค่อยรอหน้าเทรดใหม่อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ sentiment คือขึ้นมากเกินไปนะครับ ยังไม่ถึงจุดที่ต้องเอ่อเก็บมือนะครับ ถ้าเก็บมือคือหลุด หนึ่พันหกร้อย นะครับ หลุด stop loss อันนั้นต้องเก็บมือแล้วนะครับ ก็ฝากไว้สั้นๆ เท่านี้นะครับสำหรับมุมมองตลาดช่วงนี้ช่วงประกาศงบไตรมาสสองนะครับ